มาค่ะทุกคนวันนี้ตำจะชวนทุกคนมาทำแกงส้มกินกันดีว่านะ แกงส้มหรือว่าแกงเหลืองนะวันนี้ตำจะใช้เป็นปลาน้ำจืดค่ะปลาทับทิมค่ะ แกงส้มปลาทับทิมไส้ยานัดค่ะยานัดหรือว่าสับปะรดอะนะภาคกลางนะก็คืออันเดียวกันเลยค่ะ ไปเดินตลาดมาซื้อปลาทับทิมมาตัวหนึงค่ะ บอกให้แม่ค้าจัดเตรียมให้เรียบร้อยเลยค่ะให้แม่ค้าเขาหั่นให้เรียบร้อยเลยค่ะถึงแต่มาถึงบ้านเราก็แค่ทำความสะอาดนะปลาทับทิมเป็นปลาน้ำจืดก็ต้องล้างให้สะอาดนิดนึงไม่งั้นมันจะคาวอาจจะทำให้เสียรสชาติได้ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกครั้งในการล้างปลานะแต่มันก็จะใช้สารส้มในการล้างปลาค่ะสารส้มเนี่ยมันจะช่วยให้ปลาไม่คาวให้เหมือกสะอาดค่ะ ล้างน้ำสารส้มเสร็จเราก็จะตามด้วยการล้างน้ำเปล่าสักสองสามน้ำตามล้างไปเลยค่ะรับรองปลาจะไม่เหม็นคาวไม่เหมือกสะอาดมากเลยค่ะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถใช้ได้นะคะทุกคนล้างปลาสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมในขั้นตอนอย่างอื่นกันต่อเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมในส่วนของยานัดกันเลยค่ะยานัดเนี่ยตำก็จะให้แม่ค้าปอกมาให้ขาวๆจากหน้าร้านแล้วนะเสร็จแล้วเนี่ยตำก็จะมาเอาตาออกค่ะตาสับปะรดตายานัดอันนะ เอาตาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วตำก็จะไปล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยตำก็จะมาสไลด์หั่นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ จะหั่นแบบสไลด์เป็นชิ้นๆแบบนี้หรือว่าจะหั่นเป็นถอนๆแบบอีกแบบนึงก็ได้ค่ะเตรียมในส่วนของวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปละลายพริกแกงกันเลยค่ะพริกแกงส้มของตำเนี้ยตำก็จะมีดีปรีนะแล้วก็มีขมิ้นค่ะแล้วก็มีเกลือแค่นั้นเอง ภาคใต้เหมือนกันแต่อาจจะมีส่วนผสมในการใช้พริกแกงไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะพอบ้านตำเนี่ยใส่แค่นี้เองค่ะ นี่เลยก็จะได้สีสันแบบนี้เลยค่ะที่ใช้คือเป็นดีปลีซอสนะมันจะทำให้สีน้ำแกงของเราสวยค่ะถ้าอยากให้มันเป็นสีเหลืองเราก็จะใช้พริกเขียวให้มากกว่าพริกแดงค่ะสีมันออกจากเรื่องเรื่องสวยๆเลยค่ะใช้พริกแดงมากไปหรือใช้เป็นพริกแห้งเนี่ยสีมันอาจจะสีส้มแบบเข้มกว่านี้ค่ะนี่แล้วแต่ชอบนะแต่เมื่อตำในตำชอบดีปลีซอสก็คือพริกซอสนี่แหละเวลาเอามาโขลกทำแกงส้มเนี่ยมันก็จะสีสวยเลยค่ะ พอใส่ปลาลงไปน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วปลาเริ่มจะสุกน้อยๆเนี่ยตำก็จะตามไปด้วยสับปะรดเลยค่ะ ก็สับปะรดลงไปให้จมน้ำนิดน้อยนะแล้วก็ทิ้งมันไว้ให้มันเดือดสักน้อยหนึ่งค่ะ ช่วงจังหวะนี้ลองปรุงรสดูนะชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานตามที่เราชอบเลยค่ะ ส่วนของตำวันนี้ตำเติมเป็นผงรสดีอย่างเดียวค่ะอย่างอื่นตำไม่ได้เติมเพิ่มนะปรุงรสเสร็จแล้วตามไปด้วยน้ำส้มนาวเพิ่มความหอมเข้าไปเลยค่ะรับรองเติมน้ำส้มนาวรับร้อยให้เดือดนิดนึงจะมีกลิ่นหอมของสับปะรดกลิ่นหอมของน้ำส้มนาวนะไอ้ยะบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองทำนะลองทำทานดูค่ะ เมนูแกงเหลืองเป็นเมนูง่ายๆของอาหารภาคใต้เมนูนึงเลยค่ะ เป็นเมนูนี้ถ้าว่าข้าวร้านอาหารใต้นะรับรองว่าเมนูแกงเหลืองต้องมีติดทุกร้านค่ะแต่มันก็จะแล้วแต่นะว่าวันนี้เป็นแกงเหลืองร้านนี้จะแกงเหลืองอันนี้อีกร้านอาจจะแกงเหลืองอันนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะ แล้วก็แกงเหลืองเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่ทานได้บ่อยมากๆเลยค่ะอาทิตย์หนึ่งกินแกงเหลืองสักสองครั้งนี่เป็นเรื่องธรรมดามากค่ะแกงเหลืองเนี่ยมันสามารถทำได้แบบหลายอย่างไปอีกนะแกงเหลืองปลาแกงเหลืองหมูผักที่อาจจะใส่ก็แตกต่างกันไปค่ะมีโอกาสต้องลองเลยนะคะ